รีวิวเลย์รส Sour Twist เปรี้ยวจี๊ดเผ็ดแซ่บ เฮ้ยคุณผู้ชมเลย์รสนี้มันออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะมันออกมาแบบเงียบๆไม่เห็นมันโปรโมทอะไรในหน้าเพจเลยนะมันตก พี่ซันได้ตรงคำว่าเปรี้ยวจี๊ดเผ็ดแซ่บเนี่ยมันเขียนไว้เปรี้ยวจี๊ดเผ็ดแซ่บแล้วมันก็มีรูปมะนาวรูปพริกคือถ้าใครดูพี่ซันรีวิวขนมหรือว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่จะทราบว่าพี่ซันเป็นคนชอบกินรสเปรี้ยวรสเผ็ดนะครับเนี่ยมันเขียนเรียกว่าตกพี่เลยสองคำนี้ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดเลยนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่ากูไม่เชื่อยิ่งคำว่าเผ็ดเนี่ยนะยิ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับมันฝรั่งยี่ห้อนี้ยี่ห้อเลเนี่ยกินมาไม่เคยเจอเผ็ดเลยถ้ามันฝรั่งที่เผ็ดจริงๆเนี่ยเคยมีของ ที่พี่ซันเคยรีวิวอ่ะมันฝรั่งสีดำนะครับ แล้วก็พวกมันฝรั่งยี่ห้อแดบักของมาเลเซียอย่างเงี้ยมันมีรสเผ็ดอยู่ ถ้าเป็นของไทยก็มีเทสโต้พริกจักรพรรดิตัวนั้นอ่ะเผ็ดจริงนะครับก็คงหวังได้แค่เปรี้ยวนะ มันจะมีออกใหม่มาที่เป็น ตัวที่มันคู่กันอ่ะอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าพี่ซันจะมารีวิวนะครับมันออกใหม่ทีมากแต่ตัวนี้เงียบๆเป็นแผ่นเรียบนะเดี๋ยวเรามาเท ลงไปในชามนี้โบโลเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดนะนี่มันก็ขายใน7เททีเดียวหมดห่อเลยว่ะ <laughs> นี่ทั้งหมดมันมีแค่นี้นะ ดูคลิปรีวิวมันฝรั่งพี่ซันจะรู้พี่ซันจะรีวิวอย่างละเอียดนะครับให้ดูถึง texture เนื้อในนี่ Sour Twist นะเดี๋ยวกูจะ twist ให้มึงเอง นี่หมุนๆนะครับ มันก็ดูเหมือนน่าจะเค็มอยู่นะครับ กลิ่นก็มีความมะนาวนะส่วนผสมว่ามันจะใส่อะไรมาให้เรากินเนี่ยแทบจะไม่ต้องอ่านกันนะครับเพราะว่าผงชูรสจัดเต็มแน่นอนนะเครื่องเทศอะไรของมันก็ผงชูรสนี่แหละนะครับ พอกินเข้าไปแล้วอ่ะ กลิ่นมะนาวตีขึ้นจมูกอีกแล้วนะครับ มีรสซ่าๆสั้นๆ ไอเนี่ยคงจะเป็นรสเผ็ดที่มันหมายถึงเอ้ยตัวนี้มี texture เครื่องเทศ นี่ดูใกล้ๆเอาไฟส่องคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะมี texture เครื่องเทศเป็นผงๆอยู่รสเปรี้ยวนะมี รสเปรี้ยวมีอยู่จริง กินมันฝรั่งแผ่นเรียบนะ ต้องสอนกันเลยทีเดียวนะครับ ใส่ปากไปตรงๆนะให้มันวางขนานกับลิ้นนะฮะ เคี้ยวผิดเหลี่ยมเนี่ยทิ่มเหงือกทิ่มกับพุงแก้มเจ็บที่หาย <laughs> จากกูดูกินมันฝรั่งรสเปรี้ยวมีแต่รสเผ็ดที่มันโฆษณาไว้หน้าซองนะครับก็ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเพราะว่าไม่ได้หวังอะไรจากมันอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีรสเผ็ดเลยแม้แต่นิดเดียวคือมึงจะเขียนมาหลอกกูเพื่ออันนี้พูดตรงๆนะใครดูคลิปรีวิวพี่ซันจะรู้นะครับซื้อมาเองรีวิวเองนะไม่ได้เป็นเหมือนพวกรีวิวสินค้าที่แบบ tie-in โฆษณาไม่ใช่นะครับ คิดยังไงพูดไปตามนั้น คือใครกินแล้วจะรู้สึกเผ็ดยังไงพี่ซันไม่ทราบแต่ตัวพี่ซันน่ะอาจจะกินเผ็ดมาจนลิ้นกูแตกเสียไปหมดแล้วก็ได้มั้งคือมันไม่มีรสเผ็ดเลยนะ ไอ้รสซ่าๆสั้นๆเนี่ยที่มันมีมาให้เนี่ยไม่เรียกว่ารสเผ็ด มันเป็นรสของผงชูรสนี่แหละยำก็มีรสหวานๆนิดๆก็เป็นรสของผงชูรสอีกเช่นกันนะ มันเป็นรสของเครื่องปรุงรสเดี๋ยวพี่อันจะลองกินอัดๆเข้าไป น้ำวันนี้เตรียมน้ำแร่มาแล้วนะฮะ ไม่รู้จะช่วยอะไรกับคนรักสุขภาพอย่างพี่ตันได้ป่ะ กินอัดๆเข้าไป จะมีรสเผ็ดซ่อนอยู่ ในซอกหลืบของมันนะฮะ ทุกครั้งที่กินอัดแน่นรสชาติแบบนี้ รสที่ได้มันคือความเค็ม เค็มเปรี้ยวแข่งกัน รสเปรี้ยวของมันเนี่ยนะคุณผู้ชมตัวเล รส Sour Twist เนี่ย sour ที่แปลว่าเปรี้ยวเนี่ยมันเปรี้ยวก็จริง แต่มันเปรี้ยว ไปคนละทางไม่สามัคคีกับมันฝรั่ง กล่าวคือ มันก็เปรี้ยวของมันไป แบบมันเหมือนว่ามันมาด้วยกันแต่มันแยกไปคนละทางเฮ้ยกูจะลงแยกหน้าอุรุพงษ์นะมึงจะไปอนุสาวรีย์ไปกันคนละทางนะครับ ไม่ได้รู้จักกันเลยนะครับร่วมทางกันมาเฉยๆ พอเข้าปากแล้วแยกย้ายนะฮะ ไม่กลมกล่อมเลยนะฮะ เปรี้ยวโดโด เปรี้ยวโดโด รสเผ็ดไม่มีอะไรเลย เฮ้ยขนาดพี่ดาเป็นคนชอบกินเปรี้ยวนะให้คะแนนนะครับ เล รส Sour Twist นะครับมันเขียนว่ารสอีกแล้วนะเปรี้ยวจี๊ดเผ็ดแซ่บนะครับตอแหลกูเข้าไปนะฮะ เผ็ดแซ่บเนี่ยกาทิ้งเลยนะฮะไม่มีรสเผ็ดนะฮะ ไม่มีพยายามจะสะกดจิตให้ตัวเองเป็นคนไม่กินเผ็ดพอก็รับรู้ถึงรสเผ็ดที่มันซ่อนอยู่นิดๆให้ได้มันก็ไม่ใช่รสเผ็ดนะมันเป็นรสซ่าๆสั้นๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้สิมันเขียนมาแบบนี้อ่ะเรากินแล้วเราไม่รู้สึกถึงเราก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ทำไมไม่ทำรสเผ็ดมาแบบอีกเจ้าหนึ่งอ่ะนะมันเผ็ดจริงมีพริกเลย ไอ้ซองแดงๆนี่พี่ซันพูด ตอนต้นคลิปนะ เลรส Sour Twist ฟังคะแนนนะครับ กลิ่น7รสชาติ6รสสัมผัส7นี่คือให้แบบ โดยโทษฐานที่รู้จักกันก็คือแบบเหมือนกับว่ากินกันมาตลอดนะครับเลเนี่ยก็เป็นยี่ห้อที่พี่ไม่ได้ชอบยี่ห้อนี้แต่ว่ามันออกรสใหม่บ่อยก็เลยรีวิวเยอะนะฮะ ก็ ถนอมน้ำใจแล้วเนี่ย นี่พี่ธันให้คะแนนรสชาติ6เพราะว่าพี่ธันเป็นคนชอบกินเปรี้ยวนะฮะ นะฮะ ไอ้น้ำแร่นี่ก็ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไม่ได้โฆษณานะฮะปกติก็กินอีกยี่ห้อหนึ่งที่เคยรีวิวไปยี่ห้อนี้ไม่เคยรีวิวนะ ไอ้ซื้อมาทำไม2ถุงเนี่ยมันซื้อ2แถม1เฮ้ยแล้วอีกถุงนึงอะฮะใครขโมยอีกถุงนึงไปวะ ถ้ากินเป็นกับแก้ม ก็คงจะพอได้ แก้มเบียร์อะไรอย่างนี้มั้ง พี่ซันก็ดื่มแอลกอฮอล์ไปนานแล้วนะฮะ แก้มเบียร์ไร้แอลกอฮอล์แบบที่พี่ซันเคยรีวิวอ่ะ ก็น่าจะโอเคอยู่ ถ้าใครกินเปรี้ยวอาจจะชอบก็ได้นะครับ จะหาได้น้อยคนชอบกินเปรี้ยวแบบพี่ซันน่ะ ถ้าพี่ซันไม่ถูกปากเนี่ยน่าจะขายยาก แล้วมันก็เงียบๆด้วยนะตัวนี้ไม่รู้ออกมานานหรือยัง พี่ซันนี่รีวิวจนหลอนแล้วต้องมาดูเฮ้ยกูรีวิวไปยังวะตัวนี้ยังนะครับพี่ซันไปเช็คดูแล้วยัง เมื่อก่อนมันจะมีรสเปรี้ยวๆที่มันออกมาคู่กัน คือมันออกมาคู่กันส่วนมากอันนี้เหมือนออกมาโดดๆหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าไอ้ร้านที่พี่ไปซื้ออ่ะ มัน ขายอีกตัวหนึ่งที่คู่กับมันหมดไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมันออกรสใหม่มา ที่มันมีหลายๆรสในถุงเดียวอ่ะพี่ซันเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งที่มันออกมารอบแรกนี่มันมาใหม่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันกับตัวนั้นดีกว่านะฮะส่วนตัวนี้เดี๋ยวพี่ซันก็ต้องรับผิดชอบกินจนหมดแล้วกัน แล้วพบกันครั้งหน้านะครับกับ รีวิวโดนใจไม่รับโฆษณานะครับจากพี่ซันเว the Magician นะครับ ติดตามคลิปย้อนหลังได้นะครับคลิปรีวิวถ้าเป็นสินค้าที่มาจากต่างประเทศ หรือว่าเป็นขนมหายากนะครับเป็นขนมตามกระแส อะไรที่มันมาแรงๆพี่ซันก็จะวางลิงก์สั่งซื้อไว้นะครับถ้ามันมีขายในร้านค้าออนไลน์ Lazada Shopee นะครับลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายประกอบคลิกเดียวสินค้าจาก Lazada Shopee นะครับดูคลิปรีวิวพี่ซันก็หมั่นเช็คว่ามันมีลิงก์อะไรวางไว้หรือเปล่านะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไร หรือว่าพวกอุปกรณ์มายากลเองก็ตามนะครับก็จะวางไว้ให้ถ้าคลิปไหน มันมีสินค้านั้นให้ซื้อทางออนไลน์นะครับ Until next time.